สวัสดีครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ผลการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดขอนแก่น 3 พฤศจิกายน 2567 จำนวนหน่วยเลือกตั้ง 2,698 หน่วย คิดเป็นร้อยละ 100% นะครับ ณ เวลานี้จำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 1,436,069 คน จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง 722,158 คน คิดเป็นร้อยละ 50.29 สำหรับลำดับที่ 1 นะครับ หมายเลข 1 นายวัฒนาช่างเหลา คะแนน 330,922 ลำดับที่ 2 หมายเลข 2 นายพงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ คะแนน 289,908 คะแนน ลำดับที่ 3 หมายเลข 3 นายโตบุรพา สิมมาทัน คะแนน 42,431 คะแนน คะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ กับผลการเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดขอนแก่น ก็รอประกาศแล้วก็คณะกรรมการแต่งตั้งรับรองนะครับ นี่คือประกาศล่าสุดนะครับ ข่าวที่เอามาอัปเดตให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชม FC ทุกท่านได้รับทราบนะครับ กับผลการเลือกตั้งนายกอบจ.อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ